อันนี้คือแผนวันนี้นะ
อ่า ก็คือ
ลงไปที่โลกเก่า
ลงไป โลก ไม่โลกโลกเก่ามัน
แล้วก็
มันอาจจะหมายถึงโลกเก่าแก่นะอีทหมายถึงแบบโลกที่มีอายุ
เดี๋ยวก็โลกเก่าไงแล้วก็ถ่าย
ถ่ายสิ่งที่น่ากลัว
สิ่งน่ากลัวอัปโหลดลง SpookTube แล้วก็
ใน SpookyTube
เป็นไวรัล
แล้วก็ให้มันโด่งดัง <laughs> เนี่ยมันมี
ไหนอ๋อ
quest ด้วยมันมี quest ด้านขวาด้วยเห็นป่ะอีทมันบอกว่าให้เราทำมาได้สามสามพันวิวเห็นป่ะ ป่ะ
ไม่เห็น
แน่โดดโดด
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว
วิ่งแล้วแบบหมดเร็วมากเลย speed ไอ้เลยไม่น่า
เราอยากเจอไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ที่มันอยู่หน้าปรับไบเน็ตอะ
<laughs>
<laughs> หัวใจวายเดี๋ยว
ไม่ไหวหรอกอีท เฮ้ยตอนนี้ไปได้ด้วยนะเนี่ยเพิ่งเห็นเอ้ยไม่ใช่ดิข้างนอกปะ
มีอะไรปะ เฮ้ยโอ้โหไปได้เออไปดูไป อ๋อนี่มันข้างนอกปะ
เหมือนเป็นนะ เออเราต้องลงข้างในอยู่ดีป่าวะข้างนอกมันจะมีอะไรวะ
แล้วไม่รู้ว่าข้างนอกมันมีตัวอะไรป่ะนะ
แต่ข้างในมีแน่ๆ ได้คอนเทนต์แน่นอนอีท
ไปงั้นลงข้างล่างไป
มาดูมา speed หมดอีกแล้วเดินช้าเลยอีท หมดเร็วมากเลยอะ
เดี๋ยวโค้กก็อยากวิ่งดิ
เออวะ รีบไปหน่อย
ไฟฉายแบตจะหมดอีกแล้ว
ไปทางซ้ายเหรอหรือไปทางขวา
ไปทางไหนทางทางเดิมไหม
ทางนี้ป่ะยังไม่ได้ไปป่ะด้านซ้ายตรงเนี้ย
เออ โคตรบ้าเลยปอม
เฮ้ย อันนี้เฮ้ยอันนี้ก็ห้องติดกันนี่หว่าอีไอควายเดี๋ยวขับกล้องแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย อีทเฮ้ยตัวเครื่องปั่น
เฮ้ย ผีเครื่องปั่นนะ
อีท อีทตายเปล่าอีทหนีเร็ว หนีหนีก่อนหนีก่อนเร็ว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 
ผีเครื่องปั่น
ผี หนีดิรออะไรอะ Factory are scary นะ
Factory are scary
นี่ยอดวิวหมดแล้วสี่ร้อยเอง
เดี๋ยวสี่ร้อยยี่สิบสองวิว หกสิบสามบาท
ได้ตังค์เยอะอยู่นะ โอ้ นี่มาต่อไปอย่างน้อยเราต้องให้ได้ทำได้พันหกเข้าใจไหมเราต้องทำเพื่อคอนเทนต์นี้ไปนอน ข้างในทางตันทางตันมันเนี่ยเหมือนทางตันเลยใช่ไหม
อะไรวะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ทางตันนี้มีไปต่ออีก
มันมีไฟอย่างนั้นนะ
เฮ้ยทางขึ้นเหรอ
ขึ้นไปไหน
ไม่ เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย
ถ่ายถ่ายถ่ายเร็วกูถ่าย
ถ่ายเร็ว
ถ่ายเร็ว มาไงเนี่ยฮะพี่
เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ
อ๋ออีถ้าเรามองมันมันจะไม่เดินปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กูค้าง อ้าอีด
เฮ้ยโนโดนควีน
อีเร็วหนี หนีกลับมาอีมาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยจะตายหนู ไปทางไหน
ทางเดิมไงตูประตูเดิมไง เมื่อไหนอะ
เดี๋ยวเรามาไหนแล้วเนี่ย
หันหลังมามึงมึงมึงสวนมันมามึงไปทางนู้นทำไมมึงต้องสวนมันมา
โอ้
เร็วอีทมาตามกูเร็ว
เดี๋ยวเราเหนื่อยแป๊บนึง เดี๋ยวเราต้องไปทางนั้นมันไม่ใช่ทางกลับไหมเรา
ไม่มันเป็นทางขึ้นเหมือนกันเว้ย
โค้กเราตาย
ตายเหรอ
ตายแล้ว
โอ้ my god
นะ
โผล่โผล่มาโผล่โผล่ที่ไหนวะเนี่ยยิด ชิปผายแล้วไม่รู้ด้วยไม่มีไฟ
เดี๋ยวโค้กโค้กนี่โค้กมาทางใหม่ไม่ได้กลับทางเดิมมันน่ะ
แป๊บนึงนะ นี่ปะข้างหน้านี่ปะ
เดี๋ยวใช่เหรอ
เหมือนจะใช่นะเหมือนเห็นแสงอยู่มึงเห็นปะเนี่ย
อันนี้มันมันหลังหลังโรงงานปะวะ
เนี่ยมึงเห็นปะเนี่ยมันมีแสงข้างบนข้างบนนี้อยู่เนี่ย
อ๋อนั่นนั่นนั่น
เนี่ยมึงเห็นปะสัญลักษณ์ข้างบนตรงนี้ใช่เลยเนี่ยข้างบนเนี่ย มันจะเป็นสัญลักษณ์แสงไฟอยู่ จำมาไว้
นะ
มันมีตรงไฟมันจะมีไฟตรงกลาง ดีนะกล้องอยู่ที่กู
เดด
<laughs>
เดี๋ยวจ่ายค่าพยาบาล แปดร้อยเหรอ แปดร้อยสอง
โอ้ยขาดเยอะเลยนะ อีท ว่ามันยากจังวะมันเหนื่อยเหนื่อย
อืม อุ้ยนั่นมันเลเซอร์เราเข้าไปตายนะน่ะใช่ไหม
อีทอะไรวะน่ะนั่นคือเงาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อืมท่อเฉยๆเดี๋ยวโค้กถ่ายเร็ว
ถ่ายอะไรถ่ายท่อนะ
ถ่ายไอเลเซอร์อะไรเนี่ย มันโยงเฮ้ย
โอ้ยทำไมในกล้องเป็นในกล้องเป็นสีแดง
โหนี่ไง
อุ้ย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 
โอ้นี่มาถ่ายตรงนี้ นี่มาถ่ายทางนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหมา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 
เฮ้ยโอ้โหอีกแล้วเหรออีทอีท
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวโดนยิงตาย
เดี๋ยวโค้กถ่ายมันถ่ายมันถ่ายมันโค้ก
เอ้ยกูถ่ายอยู่กูหันหลังมาถ่ายอยู่อีทกูหันหลังมาถ่ายอยู่กูหันหลังมาถ่ายอยู่อีทอีท
โอ้ เดี๋ยวโค้กมาเร็ว
อีทถ้าเกิดกูตาย
ทางกลับอยู่นี่
เอากล้องเอากล้องไปถ้ากูตายเอากล้องไป
โอ้ยปิดประตูแล้ว
เดี๋ยวเพิ่ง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 เรายังพอรอดอยู่เราต้องถ่ายเพิ่มอีท ขออยากมันเราต้องถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยด้านขวาอีทหนี หนีของจริงหนีของจริงหนี หนีดิเฮียเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงใหญ่มันเป็นสไปเดอร์แมนมันมาแล้วยิดมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วยิด มันเหมือนมันจะตามมาเมื่อกี้มันยิงอะไรไม่รู้มาด้วยยิดมันพ่นใส่มึงมันมันเร็วและแรงมาก
เดี๋ยวได้หันหันหันกลับไปดิหันกลับไปหันกลับไปดู
กูก็ หันกลับหาพ่อมึงเราจะตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหดูโค้กใหญ่ถ่ายเร็ว
หาถ่ายยายถ่ายยายทุกคนนับดูครับเมื่อกี้ผมได้เจอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับผมที่แม่งปล่อยใยเหี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วกูเกือบตายเลยฮะ
ไปไหนแล้ววะ
น่าจะไปข้างในแล้วยิด แต่ฟิล์มจะหมดแล้วนะ ครับคนคนดูยายไว้มันน่ากลัวและสดสยองมากยิดรีบกลับดีกว่า ข้างในเห็นไหมทุกคนเห็นข้างในไฟข้างในไหม
นั่นน่ะข้างหน้านั่นน่ะเขาถ่ายไป
นะถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ข้างในอ่ะ
แดงๆอ่ะ
พี่ป่ะแล้วกลับเถอะ
เอาเอาให้หมดจนกว่าจะหมด
เนี่ยหมดแล้วนะเหลือสิบแล้วป่ะ มึงดูเลย
ทำไมเรายังปกติวะ
เนี่ยเรื่องแรกเดิมทีเราถ่ายด้วยแสงเลเซอร์ก่อน
เดี๋ยว that the laser look really dangerous
ใช่แล้วเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้อยู่เฉยๆเว้ยมันก็มีตัวอะไรหลังจากนั้นมาแล้วก็วิ่งถ่ายไหนมาแล้วกูก็วิ่งถอยหลังมาเพราะมันมีอะไรด้านหลังมายิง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 ใส่กูเนี่ยเห็นป่ะ
โดนยิง
เออไงกูบอกแล้วว่ากูโดนไล่ยิงอยู่
เดี๋ยว can you pet it
ฮ่า เพชรพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยให้ให้กูเป็นเหี้ยอะไรมึงอยากให้กูตายไหมคนดูไอ้เหี้ย
No one like your video เอาอีกแล้ว You die of sadness ไม่นะโค้กเราตายเพราะว่าเราซึมเศร้า <laughs> อ๋อไม่ได้เป็นฝันฝันร้ายเฉยๆมันมัน <coughs> ถ้าเราไปดูนะมันบอกว่าถ่าย
เฮ้ยอิด อิดสลามสลามข้างบนชิบหายเลยอิด
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยมันพักไหนอีกแล้วว้า เดี๋ยวโค้กมาถ่ายเร็ว
ลังตามมาอยู่อิด
<laughs> นะ
<laughs> อิด
เด็ด ห้องนี้
เฮ้ย
ห้อง
เดี๋ยวอิดอยู่เฉยโผล่ต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก็พันนะ
เฮ้ยอยู่เฉยโผล่ต่อหน้าต่อตาเลยเหรออิดไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วแม่งโผล่ต่อหน้าต่อตาเลยอิดอ้าวติดแล้วไง
ถ่ายเร็วถ่ายถ่ายถ่ายไว้เออมันติดระหว่าง
อ้าวท่านผู้ชมครับดูครับถ่ายถ่ายครับดู เฮ้ยมันออกมาได้แล้วอิด
โอ้ โหเอ๊ะ
โว้โว้ man yo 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 bro yo bro โอ้
เอ๊ะ
calm down man calm down calm down please bro calm down calm calm down calm down เฮ้ยเฮียอิด
โว้
เฮ้ย อิดข้างในตัวอะไรอะไม่เห็นเหรอ
ไหน
เฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวเดิมปะ
ไหนอะ ไม่เห็นอะ
เห็นมันเดินมาเมื่อกี้มันเป็นขาเลย
What
นั่นนั่นเดินไปแล้วนะ
เดี๋ยวผมก็ไปถ่ายดิเรามองไม่เห็นไหนวะ
ตัวเดิมเลย ตัวเดิมเลยอิดอ้าวล้มอ้าวอิดโดนเหรอเนี่ย อิดกูถ่าย
โดนไปไปไป
อิดกูถ่ายจนจะหมดแล้วนะ
เฮ้ยมันไปต่อ
กูถ่ายจนจะหมดแล้วฟิล์มไปเถอะไปได้หลายช็อตเลยอิดกูว่าคนดูชอบแน่
โอ้
โอ้
โหพันสอง
โอ้ my god อีเห็นไหมบอกแล้วเราเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังเลยเห็นไหมเป็น
โอ้ ไปไปไปนอน
spooky tuber อันดับหนึ่ง ของตำบลนี้
เดี๋ยวของตำบลด้วยนะ
อีท
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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 
<laughs> เฮ้ย
What the fuck
ว้าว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  yo bro อีทอีทอีท
เดี๋ยวไม่เอา ถ่ายเรื่องเลยเหรอ
ไอ้ย
เดี๋ยวไปกลับ
อีทต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วจะตาย
กลับบ้านดิครับรออะไร
เฮ้ยกลับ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 อีทเหลือเลือดเยอะเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมันกลับแล้วมันกลับ ได้อยู่ได้อยู่เลือด
ยิดแต่ถ้าเกิดกูโดนเคลี้ยงอีกรอบนึงกูตายเลยนะเว้ยตัวเหี้ยนั่นมันดักแล้วหน้าน่ะ
ไม่เราโดนอีกรอบแล้วก็ตายเหมือนกัน
<laughs> ตอนนี้นะครับเราจะกลับกันแล้วนะเนื่องเนื่อง
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้
เนื่องจากว่าเมื่อกี้โดนตัวเหี้ยไม่รู้ขว้างใส่ทีเดียวตายเลยจับโยนทีเดียวเหี้ย ตอนนี้ กลับดีกว่านะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง
เออ โอ้สองพันสาม
รวยละยิด
อ่าถ่ายเร็วถ่ายตรงนี้แหละ
อาถ่าย
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วนี่
นะครับเราจะไปหาสัตว์ประหลาดในโลกข้างล่างกันนะครับ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยดูครับอะไรไม่รู้อยู่หน้าผมอะไรมันเดินผ่านไปไม่รู้ตัวเล็กๆตัวอะไรไม่รู้ตอนตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอะ
ตอนนี้ผมกับเพื่อนเจออะไรบางอย่างที่มันตัวเล็กๆเหมือนมินเนี่ยนหรือเปล่า เฮ้ยอีท
เฮ้ยอะไร
กูโดนสลามไม่เห็นไม่เห็นเหรอ
<laughs>
เฮ้ย อีท กูก็ว่าอยู่ตัวอะไรอยู่ข้างนอก อ้า
มันมันไปมาไปมาอย่างเงี้ยแหละ
ไปไหนแล้วอีทไปไหนแล้ว
มาถ่ายมันเร็ว เนี่ยมันอยู่เนี่ย
เฮ้ย กูกูถ่ายอยู่กูถ่ายอยู่ เออ อะไรของมันเนี่ย
เดี๋ยวแล้วมันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างเงี้ยนะ ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ย
ไม่ฟิล์มจะหมดแล้วนะเฮ้ยเอา โอ้อะไรเนี่ยยึดฟิล์มจะหมดแล้วนะ เดี๋ยว มึงสนุกกับกูมากมั้งไอ้เหี้ยไอ้ตัดไอ้สลามไอ้หมาสลามไอ้ตัด เฮ้ย ไหน เฮ้ยแม่งทำเสียเวลามากเลยเนี่ยดูดูมันกระโดดมันกระโดดมายิด ดูดูกูต้องตีนอ้าวอ้าวถ่ายแม่งเลยอาถ่ายสนุกมากนะอ่ะดูดูนะครับการเอ่อเหมือนแม่งเหมือนสัตว์เลี้ยงเลยดู น่ารูปมากไหม ดู
เหมือนหมา
<laughs> กูถ่ายมึงเลย
เฮ้ยเจอตัวเครื่องปั่นเฮ้ยเฮ้ย
ตายไปนะ ใช่เหรอไหน
เฮ้ย เฮ้ยเครื่องปั่นเฮ้ย
นี่กูถ่ายอยู่
โอ้
นี่หนีมาหนีมาไม่ทันแล้วเดี๋ยวตายเร็วๆหนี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 เร็ว
เดี๋ยวเหนื่อย
ไม่ตามมามันไม่ตามมา
เหนื่อย
มันไม่ตามมาแต่เห็นเงาเงาอยู่
เดี๋ยวโคตรบ้าเลยมันพาเรามาหาไอ้เครื่องปั่น
มีตรงนู้นด้วย ไอ้ตรงที่มึงโดนโดนใช่ไหมแล้วจากนั้นมึงก็แล้วกูก็ไปเจอนั่นน่ะไอ้เจอตัวหัวหัวมันปันๆน่ะ
เหมือนหมา
<laughs> เสียงเฮียโคตรเฮียเลย
เสียงก็ตูด
แล้วที่กูถ่ายมึงทางหลังจริงๆมันเห็นอยู่นะ
เดี๋ยวเจ็ดร้อยสอง
เฮ้ยถึงพอดีเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยหกสิบสอง
ก็ยัง ถึงเนี่ยเรา
โอ้โหเกือบไปนะเนี่ย
ยึดเราไม่เป็นโรคซึมเศร้าแล้ว ใช่ไงเราไม่เป็นโรคซึมเศร้ายึดเราได้ครบตามกำหนดพอดีเลย